ดินกระดาษทิชชู่แล้ว
ตรงนี้คือ
อ้าว
โรงเรียนเตรียมทหารจปรนะคะ
ฉันถ่ายวีโอนะ เออไป
เราจะผ่านมาทางนี้
ถ่าย เดินหน้าดิ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ต้อง ไม่รู้
บรรยากาศดีดีท้องฟ้าปลอดโปร่งจังเลยวันนี้
ตัดสินใจไปฝึกงานกับเพิ่มไปแล้วว่าสั่นตายหาเลย คนหัวเสื้อจริงๆหลานมันก็เลย เปล่าไป งาน
นครนายกเมืองน่าเที่ยว
มันก็เป็นคนขี้เหงานะ
มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะค่ะ นู่นเรือ
พอมืดหน่อยเนี่ย บางวันไหนที่หนูทำโล ลงไปมืดๆเนี่ย แต่เรียนโต้แต่
ดูนะคะดูบรรยากาศรอบๆ นานทีเราจะได้ออกไปเที่ยวที เราก็ไปปิกนิกกัน ค้างคืน ค้างหนึ่งตรงนี้คือโรงเรียนเตรียมนะคะ ข้างบนนู่นก็มีวัดอะค่ะ บรรยากาศก็ดีดี
เบอร์สี เบอร์สี
กว้างมากค่ะ
ไม่ต้องคิดเลยกูอยู่ ไอ้ อันนี้อยู่มาตั้งสมัยรุ่นปู่ย่าตาทวดน้ำไม่ท่วมหรอกแต่เดี๋ยวนี้บ้านกูบ้านหนอง